เฮ้ย กดไลค์ยัง กดติดตามยัง กดให้ด้วย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ GangEarthV2 นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเกม FC Online อีกเช่นเคยนะผมวันนี้เรามารีวิว Battle Pass แบบพรีเมียมนะครับ อันนี้เราก็จะมาเปิดการ์ดแบบพรีเมียมนะครับผมซึ่งทำ quest เป็นเวลานานมากนะครับผมเนาะไม่ชนะใครเลยเห็นไหม ranking 1-1ไม่ชนะเลยก็ทำกันไปนะครับเนาะเป็นกำลังใจทุกคนนะโอเควันนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมเนาะแค่กดไลค์กดติดตามผม GangEarthV2 นะก็เป็นกำลังใจให้แล้วนะครับเราไปเปิด Battle Pass แบบพรีเมียมกันเลยดีกว่าครับทั้งหมดนะครับผมเลือกแบบไหน เอา6ถึง8ครับผมชอบความเสี่ยงดวงนะครับผม6ถึง8อีกแล้วเหรอ นี่เลยเรามีโอกาส2รอบนะสำหรับคนที่บอกว่าเอ้ยผมรับของแล้วไม่ได้ของมันอยู่ไหนนี่ครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเมื่อก่อนมันจะเป็นสมุดอันนี้มันจะเป็นเหรียญนะเหรียญอัพค่าแต้มนะครับผมเนาะนี่เลยแล้วเรากดรับไปเลยปุ๊บนี่ของก็จะอยู่ทั้งหมดนี้นะครับผม เรียงกันหมดเลยเห็นไหมเนี่ยจะได้ไม่ต้องสงสัยนะว่ารับแล้วมันหายไปไหนอันนี้ก็การ์ดใบพระเอกของเรานะ2ใบโอเคนะครับผมเข้ามาถึงหน้านี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าจากเลือกไปทั้งหมดเลยคัด8ออกมาก่อนเดี๋ยวมันโดนโอเคนะเราจะมาเปิดการ์ดที่ไม่ใช่มีคำว่าเลข8นะครับอันนี้สูงสุดจะได้เท่าไหร่นะผมว่าน่าจะได้ 1000M แล้วกันใบหนึ่ง 1000M ใบหนึ่งไปครับผมช้าหน่อยเซิร์ฟเป็นแบบนี้ผมไม่รู้ว่าผมคอมผมเป็นอะไรหรือเปล่าหรืออะไรนะเห็นมันแบบ บางทีมันหน่วงๆ LN มาเว้ยมีสิทธิ์ลุ้นมาเทอุสนะ 1000M นะตอนนี้ผมพูดเป๊ะเปิดเงินก่อนแล้วกันอ่ะอันนี้ขอเปิดเงินกิจกรรมเนาะไอกิจกรรม standard เราได้15หลัก 15,000 นะอันนี้จะได้ 30,000 นะ 30,000 ผมว่า 30,000 โอเค 30,000 เป๊ะเลยครับผม 30,700 นะครับมาครับนี่ขอการ์ดใบแรกนะครับผมเนาะ99 3ถึง8เลยวะ3ถึง8เราไม่หวังนะขอ2ใบทีเดียวเลยครับไปครับผมกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะพี่น้อง ไม่มี8ครับผม6หมดเลย6กระเมนตีลังกาเนี่ยเอาเป็นนี่นะรูปร่าง LN แต่ไม่เคยได้ LN ไปครับผม Battle Pass แบบพรีเมียมนะ95 LN อะไรก็ได้บวก8ไม่8 BTB บวก8ครับผมยังไม่ถึงหมื่นนะยังไม่ถึงหมื่นยังไม่มีสักตัวเดี๋ยวเราจะเปิดกันต่อนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะกดไลค์กดติดตามให้พี่ทูให้ด้วยนะครับไปครับผมพี่น้องอยากเป็นหน้าม้าที่ดีที่สุดแต่ไม่ได้เป็นสักทีว่าอะไรเพราะว่าเปิดไม่ได้ตัวดีๆนานอย่างนี้คัดเลือกนานแน่เลย ไฟลึกโอ้โห BTB อุลุกไม่ใช่แล้ว อุรุกวัยใครวะแบ็ค โอ้โห 10,000 ที่หลังอะถ้าไม่ให้ LN อะก็ไม่ต้องโชว์หรอก จบเร็วมากในคลิปนี้นะครับผม ก็อย่าลืมนะ กดไลค์ กดติดตามGangEarthV2ให้ด้วยนะครับ ไปครับผม ปีนี้จะได้อะไรนะ ผมขอ LN ได้ไหม8บวก8ไปครับผม บวก8อะไรตัวอะไรก็ได้บวก8โอ้โหนานแล้วคัดเลือก ไม่เห็นด้วยไม่เห็น โอ้โห FA Nesta ใบสุดท้ายนะ ใบสุดท้ายผมขอผมนึกก่อน FA ขอเป็นสลาตัน FA นะ SPL ขอเป็นลาไฟเลอานะ LN ขอเป็น LN ขอเป็นอะไรดีวะ ใครก็ได้ LN นึกไม่ออกโรนโด R9 ไม่ได้อ่ะ R9 เรมาลิกขอเป็นกาก้าอ่ะ LN ขอปิโลกันปิโล LN จะได้วะ ขอสูงไป มาผม โอ้โห F สปอตไลท์ไฟไม่มี เจ็บ Battle Pass แบบช่างเงียบเหงานะ 10,000 F ไม่มีนะครับผมรอบนี้ โอเคนะครับผมก็ได้เป็นปีสปอตไลท์นะปีบวก7ตัวอะไรก็ไม่รู้นะดูทำหน้าเด็กแข้งขึงเหลือเกินนะโอเคนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามGangEarthV2ให้ด้วยนะซีซั่นหน้าอาจจะเป็นของผมนะตัวดีๆ ไปเจอกันนะครับผมก็สรุปนะครับผมก็ดูตลาดจะประมาณนี้นี่นะครับผม 8,000 10,000 6,000 โอ้โหนี่ซ้ำกันบานเอซูนาบาสโอเคก็จบแล้วแล้วก็ได้เนสตามาตัวหนึ่งโอเคนะผมก็แค่กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมแล้ว ไว้เจอกันที่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย